นักเรียนที่มีแบบฝึกหัด อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เล่มภาษาไทย ตอนนั้นเราเรียนถึงเรื่องคำคล้องจองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 157 นะคะ หน้า 157 และ 158 นะคะ 157 กับ 158 นี่นะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงนะคะ ให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ในสองหน้านี้เป็นเรื่องคำคล้องจองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูเบลจะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับงานวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้าวันพฤหัสนะคะ ให้นักเรียนอ่านสองหน้านี้ให้ผู้ปกครองฟัง หรือถ้าผู้ปกครองไม่อยู่แล้วนักเรียนสามารถอ่านได้ ให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจ คร่าวๆไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆครูเบลจะลงคลิปให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนอธิบายเพิ่ม แล้วก็จะมีงานให้ทำในเรื่องคำคล้องจองนะคะ เป็นการบ้านตอนเย็น สำหรับนักเรียนที่ สามารถดูโทรศัพท์ได้แค่เฉพาะเวลาที่ผู้ปกครองเลิกงานนะคะ เขาจะได้ทันนะคะ ถ้าครูเบลสอนแบบออนไลน์ ครูเบลเห็นนักเรียนหลายคนมีความพร้อม ในเรื่องโทรศัพท์มือถือนะคะ นักเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนแต่ว่าบางคนไม่สะดวก ฉะนั้นครูเบลก็จะใช้วิธีการสอนแบบนี้นะคะ ช่วงเช้าให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็ ช่วงบ่ายนะคะ ครูถึงจะสอน ครูเบลจะไม่สอนออนไลน์แบบ เป็นห้องนะคะ เดี๋ยวครูเบลจะลงเป็นคลิป เพราะว่าถ้าเราสอนไปพร้อมกันเลย จะมีเพื่อนบางคนที่เขาไม่สะดวกนะคะ ที่จะเข้าร่วมห้องแชท ในวิดีโอกับเรา เพราะฉะนั้นครูเบลจะใช้วิธีการสอนแบบอัดคลิปนะคะ เพราะว่าเผื่อตอนเย็นเพื่อนที่เขารอโทรศัพท์จากผู้ปกครองเลิกงานเนี่ย เขาจะได้มาเปิดดูในตอนเย็นได้ แล้วก็จะได้เรียนทันเพื่อน ในวันนั้นนะคะ เราก็จะได้มีงานทำงานส่งไว้เก็บคะแนนเหมือนกันนะคะ สำหรับ นักเรียนผู้หญิงที่เราซ้อมเต้นกัน เราตื่นเช้ามาเราซ้อมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลืมท่า เผื่อว่าเปิดเทอมมาแล้วเราอาจจะได้ขึ้นโชว์นะคะ โอเค เดี๋ยวงานสำหรับวันพฤหัสที่ 7 มกรานะคะ ให้เรียนอ่านเรื่องคำคล้องจองจากหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ หน้า 157 158 นะคะ เดี๋ยวถ้าใครไม่ได้เอาหนังสือกลับไป เดี๋ยวครูเบลจะถ่ายรูปลงในไลน์ให้นะคะ บ๊ายบาย